เคยรู้สึกไหมว่าคุณกำลังดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่ หนังที่ตัวละครเอกคือคุณเอง แต่คุณกลับรู้สึกเหมือนเป็นแค่คนดูที่นั่งอยู่แถวหลังสุด มองทุกอย่างเกิดขึ้นบนจออย่างว่างเปล่า คุณเห็นตัวละครนั้นขยับร่างกาย พูดคุย หัวเราะ หรือแม้แต่ร้องไห้ แต่คุณกลับไม่รู้สึกถึงมันจริงๆ เหมือนมีกระจกใสบางๆ กั้นอยู่ระหว่างตัวตนของคุณกับโลกภายนอก ความรู้สึกที่ว่าชีวิตเหมือนกำลังแสดงละครอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากนะ คนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณเป็นคนเก่ง คนที่รับมือกับทุกอย่างได้ดี เป็นเพื่อนที่ร่าเริง เป็นลูกที่ดี เป็นพนักงานที่ขยันขันแข็ง พวกเขามองเห็นแค่บทบาทที่คุณแสดง แต่ไม่มีใครเห็นความเหนื่อยล้าที่ซ่อนอยู่ข้างใน ความรู้สึกแปลกแยกจากตัวเองที่กัดกินอยู่เงียบๆ บางที คุณเองก็อาจจะกำลังสับสนและตำหนิตัวเองอยู่ข้างใน ว่าทำไมเราถึงไม่รู้สึกอะไรเลย ทำไมเราถึงเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ ทำไมต้องสร้างกำแพงขึ้นมา ทำไมต้องสวมหน้ากากนี้ไว้ตลอดเวลา เรากำลังหลอกลวงคนอื่นอยู่หรือเปล่า หรือที่แย่กว่านั้น เรากำลังหลอกลวงตัวเองอยู่ใช่ไหม คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าพฤติกรรมแบบนี้คือการเสแสร้ง คือการไม่จริงใจ คือความพยายามที่จะเป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็น เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสังคม หรือเพื่อปกปิดความอ่อนแอของตัวเองเอาไว้ ซึ่งมันก็มีส่วนจริงอยู่บ้างในบางแง่มุม แต่ความจริงแล้ว ในทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งกว่านั้น สภาวะที่เหมือนแสดงละครอยู่ตลอดเวลานี้ มันอาจจะไม่ใช่การเสแสร้งเลยด้วยซ้ำ แต่มันคือกลไกป้องกันตัวเองของจิตใจ ที่ทำงานขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ความเครียด หรือความรู้สึกที่มันท่วมท้นเกินกว่าจะรับไว้ ลองจินตนาการดูนะ ว่าจิตใจของคุณก็เหมือนกับระบบไฟฟ้าในบ้าน เมื่อมีกระแสไฟไหลผ่านเข้ามามากเกินไป เกินกว่าที่สายไฟจะทนได้ เบรกเกอร์ก็จะตัดการทำงานลง เพื่อป้องกันไม่ให้บ้านทั้งหลังต้องไฟไหม้ สภาวะที่รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังแสดงละคร มันก็คือเบรกเกอร์ของจิตใจนั่นแหละ เมื่อความทุกข์ ความกดดัน หรือความเสียใจมันถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วง จิตใจของคุณก็เลือกที่จะตัดการเชื่อมต่อทางอารมณ์ออกไปชั่วคราว มันสร้างระยะห่างที่ปลอดภัยขึ้นมา เพื่อให้คุณยังสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ โดยที่ไม่แตกสลายไปเสียก่อน มันคือการที่จิตใต้สำนึกของคุณพูดกับคุณว่า ตอนนี้มันหนักเกินไปนะ อยู่ตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปรู้สึกกับมันเลย เดี๋ยวฉันจะส่งนักแสดงสำรองออกไปรับหน้าแทนเอง และนักแสดงคนนั้นก็คือร่างกายและพฤติกรรมภายนอกของคุณ ที่ยังคงทำหน้าที่ต่างๆ ในชีวิตประจำวันต่อไปได้ แม้ว่าข้างในจะรู้สึกชาและว่างเปล่าก็ตาม ภายนอก คุณอาจจะเป็นคนที่ยิ้มแย้มและเข้ากับคนอื่นได้ดี คุณพูดในสิ่งที่ควรพูด ทำในสิ่งที่ควรทำ แต่ภายในคุณรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่เหนือร่างกายตัวเอง มองทุกอย่างเป็นภาพที่สาม คุณได้ยินเสียงหัวเราะของตัวเอง แต่กลับไม่รู้สึกถึงความสุขนั้น คุณเห็นน้ำตาของตัวเองไหล แต่กลับไม่รู้สึกถึงความเศร้า เหมือนทุกอย่างมันถูกลดทอนความเข้มข้นลงไปหมด มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่น่าทึ่งของมนุษย์ คือวิธีที่จิตใจพยายามปกป้องคุณจากบาดแผลที่มันรุนแรงเกินไป อาจจะเป็นความทรงจำที่เลวร้ายในวัยเด็ก ความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวอย่างเจ็บปวด หรือความกดดันมหาศาลจากการเรียนหรือการทำงานที่คุณต้องแบกรับไว้คนเดียวมาตลอด นักแสดงที่คุณส่งออกไปบนเวทีชีวิตคนนั้น เขาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงใคร แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องคุณต่างหาก เขาคือเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดที่คุณมีในตอนนั้น แล้วคุณล่ะ ลองหยุดแล้วถามตัวเองดูสักนิดได้ไหม บทละครที่คุณรู้สึกว่ากำลังแสดงอยู่ทุกวันนี้ มันเกี่ยวกับอะไร ตัวละครที่คุณสวมบทบาทอยู่ เขาเป็นคนแบบไหน เขาแก่งไหม เขาเข้มแข็งหรือเปล่า เขากำลังพยายามทำอะไรให้สำเร็จอยู่ แล้วตัวตนที่แท้จริงของคุณ คนที่นั่งดูอยู่หลังม่านเงียบๆนั้น เขากำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ เขากำลังเหนื่อยไหม เขากำลังกลัวอะไรอยู่หรือเปล่า หน้ากากหรือบทบาทที่คุณสวมอยู่ มันกำลังปกป้องความเปราะบางอะไรไว้ข้างใน เป็นความกลัวที่จะไม่ถูกรัก ความกลัวที่จะล้มเหลว หรือความเศร้าที่ยังไม่เคยได้ระบายออกมา ไม่ต้องรีบตอบก็ได้นะ แค่ลองถามและอยู่กับคำถามนั้นดูเงียบๆ การยอมรับว่าเรามีนักแสดงคนนี้อยู่ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือขั้นตอนแรกของการทำความเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง การที่เราจะเกิดมาเชื่อมต่อกับตัวเองได้อีกครั้ง มันไม่ใช่การไล่นักแสดงคนนั้นลงจากเวที หรือฉีกหน้ากากของเขาทิ้งอย่างรุนแรง เพราะการทำแบบนั้นมันเท่ากับเรากำลังทำร้ายส่วนหนึ่งที่เคยปกป้องเราเอาไว้ แต่มันคือการค่อยๆ เดินเข้าไปหลังม่าน ยื่นมือไปหานักแสดงคนนั้น แล้วพูดกับเขาเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ช่วยดูแลทุกอย่างมาตลอด ตอนนี้เธอเหนื่อยมากแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ ต่อไปนี้ฉันจะอยู่ตรงนี้ด้วย เราจะเผชิญหน้ากับมันไปด้วยกัน มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองทีละนิด ให้ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ค่อยๆ กลับมาสัมผัสกับความรู้สึกอีกครั้ง อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ลองชิมรสชาติของอาหารอย่างตั้งใจ ลองฟังเพลงที่ชอบแล้วปล่อยให้ความรู้สึกมันไหลไป ลองสัมผัสแสงแดดอ่อนๆที่กระทบผิว ลองอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก ไม่ว่ามันจะเป็นความสุขหรือความเศร้าก็ตาม สภาวะที่เหมือนแสดงละครนี้ มันไม่ใช่คำสาป และมันก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง มันเป็นเพียงบทที่คุณเคยต้องเล่นเพื่อความอยู่รอด แต่วันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเขียนบทใหม่ได้เสมอ มันไม่ใช่การเสแสร้ง แต่มันคือเครื่องยืนยันของความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ คือเครื่องยืนยันว่าคุณได้ผ่านเรื่องราวที่หนักหนามาได้โดยไม่แตกสลาย นักแสดงคนนั้นไม่ใช่ศัตรู เขาคือผู้พิทักษ์ที่ทำงานหนักเกินไป ถึงเวลาแล้วที่เราจะขอบคุณเขา และอนุญาตให้เขาได้พักผ่อน เพื่อให้ผู้กำกับตัวจริง ซึ่งก็คือตัวคุณเอง ได้กลับมาควบคุมชีวิตเรื่องนี้อีกครั้งจำไว้นะ การที่คุณรู้สึกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณผิดปกติ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอีกมากมายที่กำลังนั่งดูละครชีวิตของตัวเองจากแถวหลังสุดเหมือนกับคุณ สิ่งสำคัญคือการตระหนักรู้ เข้าใจ และค่อยๆ เรียนรู้ที่จะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองอย่างอ่อนโยนที่สุด ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนจบนะ หวังว่าตอนนี้จะมอบมุมมองใหม่ๆ ให้คุณได้เข้าใจตัวเอง หรือใครสักคนที่คุณรู้จักมากขึ้น ไม่ว่านักแสดงในตัวคุณจะกำลังแสดงบทบาทอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้รู้ไว้ว่า เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดแล้ว และคุณเองก็เข้มแข็งกว่าที่คิดเสมอ ถ้าคุณอยากจะสำรวจแง่มุมต่างๆ ของจิตใจไปพร้อมๆ กันแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะ